เราจะมาเป็นสุนทรภู่นะครับ <laughs> เป็นนักแต่งกลอนกันในเกมเคาน์เตอร์ ดูซิว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กับการคิดคอนเซปต์แบบนี้นะครับ ดูซิว่าจะเล่นยากกันขนาดไหน เดี๋ยวเรามาแต่งกลอนแปดในการใช้แทนคำพูดนะครับผม
กูว่ากว่าจะแต่งเสร็จโดนยิงตายก่อนพอดี
กูว่าแล้วนะ
จัดไป
อันเอลองพยองเก้าสี่
โอ้ย
มันลัดมิด
ชิปหายแล้ว กูคิวได้ตั้งหนึ่งตัว
อันเอลองเคลียร์นั้นมาคนเดียว
อ๋อ ตัวฉันนั้นเดินอยู่ที่ปาดเปลี่ยว โอ้ยเสียวมิด
โอ้กูโดนยิง
เห็นถึงสอง
เจ็บจริงมิดเข้ามา
เอลองได้เอช็อตไม่อะไรวะ
เฮ้ยมึง
ฉันเห็นบอมสีเขียวนั้นถืออยู่
ต่อกันดิ มันต้องต่อกันดิ
วิ่งเข้ากูที่เอไซเร็วหนักหนา
อยู่หนึ่งหนึ่งตัวนั้นอยู่ในพิษใยไม่รู้
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
มันยิงกูจากข้างหลัง
แพนเร็วๆ เดี๋ยวจะตายไม่ทันการ เอื้อ
อีกหนึ่งตัว
มันโลแล้ว
โอ้อ้าว
พ่อมึงตาย
ตายกันบานสำราญเอ่ย
ตายเฉยเอ่ยเลยเอ่ย เอลองเข้าอยู่ข้างหลังไอ้สีม่วง
เอื้
โลจริงอ้าว
อ
กูก็ตายทันใดในไม่ช้า
มึงไม่มาช่วยกูไอ้ปูดอง
อีโคก่อนค่อยซื้อที่ตาหน้าเงียบหนักหนา
ใครต่อ
ตัน
ฉันละเศร้าระทวยใจ บอมเดินไป จิบหายแล้ว จิบหายแล้ว จิบหาย มึงก็ไปช่วยมันดิ
อะไร ไปช่วยมันดิ
ไอ้เหี้ย
ออกมาดิ
ลุมกระทืบลุมฆ่า
เฮ้ย
มันไม่ตาย
มิดเข้า
ตายแล้ว
มีมิดเข้าสีเขียวต้านทานอยู่
เฮ้ยออฟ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 โอ้โห
โลทันโนระวังไว้เพื่อมันเซอร์เซอร์ไพรส์หลังมัน
มันสุยละ
ข่วยเอ้ย ไม่บอกไม่พากแม่งแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
หัวร้อนแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไปบีเถิด
พากแม่งสมองก็คิดไม่ทันแค่เล่นแม่งก็จะชิบหายอยู่แล้วคุยต้องมานั่งคิดบทก่อนต้องตีเลยอีกเนี่ยใครแม่งคิดว่าไอ้เหี้ย
อย่า อย่าทะเลาะกัน
เอาจริงๆว่า เราสู้ได้ถ้าแม่งไม่มัวมานั่งแต่งกรเนี่ย
โอ้โหจะตัด
โอ้โห
เนี่ยมึงก็ไปตายอย่างเลยคุย
อันออฟแรง
ดูกู
อันออฟแรงยิงแสกหน้ากลางกระบาล
อ้าวชิบหายแล้ว
คุย
สิบแปดพานโดนยิง
กูยิงก่อน
มีเอไซหนึ่งตัว รอเข้าหลังอุ้ยระเบิดควันมาข้างหน้าได้ชไหน
โอ้เอาฝั่งยูนี่แม่งสวยว่ะ
โอ้เข้าป่าระเบิดตุ้มปาออกไป วิ่งเข้าไปสาดกระสุนเล่น
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ทำได้ไงอ่ะเออไม่คุย
จะแพ้เฉยเลยงงว่ะ
อีดอ
เมื่อกี้พอดีเลย
ไอ้เหี้ยตายโง่ๆเลยสัส
อ่าหันปืนแล้วยิงโดยพลัน
อ้าว
โดนหัวมันโดนหัวกู
ถอยไปยิงไปแล้วไม่โดนคนโอ้โดนยิง
ชีวิตกูเอ่ย
อ้าว นั่งแปลกใจ
เออโลทันนอล
เอาเข้าไป
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว จะโดดลิงก็ซ้อนกันดิ
เดี๋ยวนะ
ข่วยไม่เล่นแม่งเลยสัตว์เอ้ย
โยนปืนทิ้ง
ยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยไอ้ลง
แจ็คเออ
ไอ้ลง ไอ้ลงไอ้ลงไอ้ลง
แจ็คพากดิแจ็คพากดิ
ว้ายข่วย
เมื่อกี้หาไว้ ยิงไปเจ็ดนัดมันไม่โดนสักนัด
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โยนปืนทิ้ง
เอาจริงแล้วยันเข้กูเอาปี่ฟาดหัวแม่งเลยสัตว์
สุนทรภู่ไม่ได้เป่าปีเพื่อน
เป่าเป่าปีถูกแล้ว
คุย
ปอคุย <laughs> มึงไปเรียนจากไหนวะสุนทรภู่ปอคุย
บ้าแล้วมันเอามานี้
มึงไปเรียนฉบับไหนมา
เอไซตาย
เป่าคุยให้นางเงือกสลบเนี่ยนะ
เขามีแต่เป่าปีเป่า
สุนทรภู่ไม่ได้เป่าด้วย
มาแล้วสลบ
เอาเรื่องว่ะนางเงือก
นางเงือกไอ้สัตว์
นางเงือกสลบ
ไปแล้ว
เอ้ยล็อก
โอ้ย เฮ้ย comeback ว่าสองแปดว่ะ
แล้วพวกก็เป่าปีถูกแล้วนี่หว่าไม่ใช่เหรอ
แต่มันเป่าให้มันนี่
เป่าปีถูก
มันเป่าไหมล่ะไอ้เหี้ยมันพูด
เออ
เฮ้ย
เออโลทันนอล
เพิ่งนึกได้งง
ไม่มีกระจิกกระใจจะเล่นเลยไอ้เหี้ย
ดูซิว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตุ๋ย
ข่วยเอ้ยไม่บอกไม่พากแม่งแล้วไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ออฟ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 โอ้โหเอาจริงแล้วยันเข้กูเอาปี่ฟาดหัวแม่งเลยสัตว์
แจ็คพากดิแจ็คพากดิ
ว้ายคุย
เมื่อกี้หาไว้